สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปบันทึกการประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2567 ของสมาคม จิตอาสาเพื่อการพัฒนาณห้องประชุมอนุสรณ์สถานแห่งชาติประชุมวันที่ 30 มีนาคม 2568 เวลา 13 นาฬิกาถึงเวลา 17.30 น.ผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วย 1. ท่านที่ปรึกษาสมาคมโดยพันเอกนายแพทย์พงศักดิ์ตั้งคณา 2 กรรมการบริหารสมาคมประกอบด้วยนายกสมาคมดร.รันเตชโสพันวณิชและกรรมการบริหารทั้งหมด
ประชุมใหญ่ สามัญประจำปี เพิ่มสามัคคี มวลหมู่จิตอาสา เดือนมีนาคมระดมปัญญาร่วมกัน จิตอาสาสร้างสรรค์ประกาศสัญญาบันสร้างสรรค์ และพัฒนา ประชุมประจำปีคือวิธีแห่งคนกล้ากล้ากล้าเวลา กล้าอาสาแบ่งปัน กล้าคิดกล้าทำ กล้าตัดสินใจร่วมกัน กล้าเปลี่ยนแปลงสร้างสรรค์กล้าตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน
3. กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษ 4 สมาชิกสมาคมจิตอาสาเพื่อการพัฒนารวมทั้งสิ้น 75 ท่าน
การพัฒนา
โดยมีวาระการประชุมดังนี้
จิตอาสาเพื่อการพัฒนา
วาระที่ 1 ประธานแจ้งเพื่อทราบวาระที่ 2 แจ้งกิจกรรมจิตอาสาในรอบปี 2567 ที่ผ่านมาโดยรองเลขาธิการอรจิราผาดเกิดวาระที่ 3 แจ้งเรื่องงบประมาณรายรับรายจ่ายของสมาคมในรอบปี 2567 โดยเหรัญญิกของสมาคมแต่เนื่องจากเหรัญญิกลาประชุมจึงมอบให้
ในหนึ่ง
เลขาธิการสมาคมเป็นผู้ชี้แจงแทนเหรัญญิกสมาคม
ความดี
วาระที่
อาสาพัฒนา
4 การพิจารณาปรับเปลี่ยนข้อบังคับสมาคมที่ยกร่างโดยอนุกรรมการยกร่าง ผู้รับผิดชอบชี้แจงในที่ประชุมคือเลขาธิการชินราวิทย์พงศ์สัตยชน วาระที่ 5 การพิจารณาการปรับโครงสร้างกรรมการบริหารชุดที่ 3 ตามข้อเสนอของสำนักเลขาธิการสมาคมโดยเลขาชินราวิทย์พงศ์สัตยชนได้นำเสนอรายชื่อกรรมการบริหารตามลำดับดังนี้ 1. คณะที่ปรึกษาสมาคมประกอบด้วยที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ 1 พันเอก นายแพทย์พงศักดิ์ตั้งคณา 2 ดร.ช่วงระวี กันนสูตร 3. ผู้อำนวยการนภาพรรุ่งเรือง ที่ปรึกษาฝ่ายบริหารประกอบด้วย 1 นายเหลียงเคชุน 2 พลเอกสมโภคนนทชัย 3 นายประสงค์ศรีนิกร 4 นางสาวรัชรัตน์ทวีโชติวรัตน์ 5 นายกมลสิทธิ์โชคชัยวงศ์ 6 ดร.อุไรวิชัยดิษฐ์ 7 นายสุรพัฒน์ประภาพร 8 นายประเสริฐเรืองเดช 9 นายกวินเจริญสุข 10 ดร.สิทธิชัยเครือวุฒิกุล 11 นายพิชัย วิชยาสิริ กรรมการบริหารประกอบด้วย 1. ดร.ดรันเตชโสพันวณิชนายกสมาคม 2 นายอุดมเกียรติปานมีอุปนายก 3 นางลัดดาวันโพสุวัฒนากุลอุปนายก 4 ดร.ประดิษฐ์ศรีอ้วนอุปนายก 5 นางสาวสำอางเขมสิริอุปนายก 6 นางสาวอัคลีมาคลังเพชรอุปนายก 7 นางพักกมลลักษณ์ธรรมชาติจิระอุปนายก 8 ดร.ธนิชาชันธนาลิตเหรัญยิก 9 นางสาวเขมวณิชชื่นบานประชาสัมพันธ์ 10 นางสาวเปมิลินไกรสิทธิเจริญนายทะเบียน 11 นายจักราวุธจันทาบุตรปฏิคมและพัสดุภัณฑ์ 12 นางรัชตะมากูลเลขานุการและผู้อำนวยการสำนักงานสมาคม 13 นายชินราวิทย์พงศ์สัตยชนเลขาธิการ 14 นางสาวอรจิราผาดเกิดรองเลขาธิการ 15 นางสาวกนกพรทองใจรองเลขาธิการ 16 ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ณัชชาผาสุกรองเลขาธิการ 17 นางเพ็ญศรีจันชาวนาผู้เช่าวายเลขาธิการ 18 นายกิติพัฒน์พิมพ์บุญโชติผู้ช่วยเลขาธิการ 19 นายนิเวศกาญจนาลิขิตผู้ช่วยเลขาธิการ 20 นางสาวธันรพัฒน์ทั้งแจ่มกรรมการ 21 นางปริชาติปิ่นแก้วกรรมการ 22 นางกลิ่นรักบุญพระลักษณ์
23 นางสาวจันทรัตน์ ทิมศรีกรรมการ 24 นางธัญทิพย์เบญจรงคพร กรรมการ 25 นางสุภรดา วัฒนสุนทร กรรมการ 26 นางสาวยามินตราธิตกุลพันกรรมการ กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษประกอบด้วย 1. อาจารย์เปรมฤดีรณรื่น 2 นางมณีบันเทิง 3 นางวนิดา ตรีรัตนชัย 4 นายกิรติศรียามัน 5. นางนิพาวิภาตโยธิน 6. นางวิมลมิ่งเจริญ 7 นางยุวเรศ อัมภัยพันธ์ 8 นางธีราพร ลิขิตไพศาลกุล 9 นางณัฐนันท์อินทรเชียนสิริ 10 นางดารา หัสดิ้ง 11 นางสาวนารีรัตน์ภูวรางกูล
จิตคือการให้ใจ
ที่ประชุมมีมติรับรองเป็นเอกฉันท์
มุ่งมั่น อาสา มาสร้างสวรรค์ อย่างสดใส ตือพันยืนก้าวแน่สิทธิ์นิไล การพัฒนาชาติไทยให้ยังมี จิตอาสาเพื่อการพัฒนา จิตอาสาเพื่อการพัฒนา เรา อาสา ทำความดี เพื่อสังคม เราจะสร้างเราจะส่ง ให้ พวกเรา ให้ทวงขายทุกเอาไป เราเข้ามา ดึง อาสาพัฒนา ชาติการ ร่วมสร้างไทย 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 เรายึดมั่นอุดมการฝา กับสัตว์ มีปีกรับคงประจำสีม่วง เป็นสีแห่งชัยฉันบาเสียสยักและกงรู้ ยืนหยัดสู้ให้รู้เรียวที่ชิดชัย ชัย โย ชัย โย ชัยโย จิตอาสาเพื่อการพัฒนา ชัยโย เรายึดมั่นอุดมการฝา กับสัตว์ มีปีกรับคงประจำสีม่วง เป็นสีแห่งชัยฉันบาเสียสยักและกงรู้ ยืนหยัดสู้ให้รู้เรียวที่ชิดชัย ชัย โย ชัย โย ชัยโย จิตอาสาเพื่อการพัฒนา ชัยโย
สมาคมจิตอาสาเพื่อการพัฒนาเป็นสมาคมของนักจิตอาสาทุกภาคส่วน ที่ได้สมัครเข้ามาเป็นสมาชิกของสมาคมเช่น อาสาสมัครกู้ภัยในทุกสายงานของการกู้ภัย ครูอาสาบัณฑิตอาสา ทนายความอาสาแพทย์อาสาพยาบาลอาสาประชาชน และเยาวชนอาสารวมถึงนักจิตอาสาชาวต่างชาติที่มีถิ่นพำนักในประเทศไทยไม่น้อยกว่า 4 ปี ซึ่งสามารถพูดฟังและสื่อสารภาษาไทยได้ดีและประสงค์จะบำเพ็ญประโยชน์ต่อชาติแผ่นดินไทย โดยไม่มีผลประโยชน์ใดเป็นการตอบแทน สมาคมจิตอาสาเพื่อการพัฒนาจึงเป็นศูนย์กลางของผู้รักชาติ รักแผ่นดินที่พร้อมจะร่วมกันดำเนินกิจกรรมที่เป็นสาธารณประโยชน์ และสมาคมยังทำหน้าที่พัฒนาฝึกอบรมหล่อหลอมให้สมาชิกจิตอาสาเป็นนักจิตอาสาชั้นเลิศผ่านการพัฒนาฝึกอบรมหลักสูตรจิตอาสาพื้นฐานหลักสูตร ผู้นำจิตอาสาที่มีคุณภาพหลักสูตร ผู้บริหารองค์กรจิตอาสาชั้นเลิศ สมาคมจัดตั้งกองทุนสวัสดิการบริการแก่สมาชิกเพื่อให้สมาชิกมีความเข้มแข็ง ทั้งจิตใจร่างกายและความมั่นคงในการดำรงชีพ ซึ่งสามารถดำเนินกิจกรรมจิตอาสาได้อย่างต่อเนื่องยาวนาน
สมาคมจิตอาสาเพื่อการพัฒนาเป็นองค์กรจิตอาสาภาคประชาชนไม่ได้เป็นเครื่องมือของกลุ่มผลประโยชน์ใดๆทั้งทางตรงและทางอ้อมไม่ยุ่งเกี่ยวกับกิจกรรมทางการเมืองในทุกมิติ สมาคมกำลังขยายศูนย์ประสานงานจิตอาสาเพื่อการพัฒนาไปในทุกจังหวัดในทุกภูมิภาคของประเทศ เพื่อยกระดับการเป็นนักจิตอาสาภาคประชาชนให้เข้มแข็งรองรับการเปิดสภาจิตอาสาแห่งชาติในอนาคต
รองรับการเปิดสภาจิตอาสาแห่งชาติในอนาคต
ลูกจะเดิน ตามรอยเท้าของพ่อ จะสานต่อ เจตนารมณ์สมทวินแม้ไม่เทียบหยาดเหงื่อพ่อที่หลั่งลินลูกไม่สิ้นปณิธานสานสืบไป ลูกไม่สิ้นปณิธานสานสืบไปลูกไม่สิ้น ปณิธานสืบไป